สวัสดีค่ะ พบกับเด็กหญิง baibua วันนี้เราก็มากินหญ้า มาดูสาวน้อยเล็มหญ้า เป็นหญ้าตุ๊กแก อร่อยไหมลูก
อะไรต่าง
หญ้าเยอะเลยค่ะ ดูค่ะ มาเล็มทางนี้ด้วยลูกนี่ เพราะนู่น นู่นเดินเล็มนู่น ยาวๆ
เอาอีก เอา
อร่อยไหม baibua นู่น พี่เหมยกับแม่หมู สองสาวก็กำลังอาบน้ำ baibua ก็รออาบน้ำกับพี่เหมยค่ะ
เอาให้แล้ว
กินหญ้ารออาบน้ำค่ะ โตแล้วหัดกินหญ้าเองเลย เก่งมาก นุ่นแม่หมูเดินมาแล้วค่ะ จะเดินมาหาหลานแล้วค่ะ แม่หมูบอก baibua ไปอาบน้ำเด้อ baibua พี่เหมยกำลังอาบน้ำ
ไปไป
เดี๋ยว baibua กินหญ้าก่อนนะยาย ให้พี่เหมยอาบให้เสร็จก่อน เดี๋ยว baibua ตามไปนะ นู่นไปเล็มทางนู้นลูกนู่น หญ้าเยอะเลยค่ะ อาหารอุดมสมบูรณ์มาก ต่างจากบ้านเรามากๆเลย ตอนนี้ baibua ก็มาออกทัวร์กับแม่หมูแล้วก็พี่เหมยนะคะ แม่ๆ baibua สบายดีนะคะ อ้วนเจ้าอ้วนได้กินข้าวเหนียวได้กินอ้อยกินกล้วยกับคุณยายคุณตาค่ะ เก่งมากๆเลย เดี๋ยวจะพาเจ้าอ้วนไปอาบน้ำนะคะแม่ๆ ร้อนๆก็คลายร้อนด้วยการอาบน้ำนะคะ ให้สดชื่นค่ะ อ้วนจะไปอาบน้ำค่ะ ยังไม่เสร็จลูก พี่เหมยยังไม่เสร็จลูก ให้พี่เหมยอาบน้ำก่อน ให้ยาย ยายยังไม่เสร็จลูก มาทางนี้ลูก มาทางนี้แล้วๆ คนเก่ง มาทางนี้ก่อน เขาได้อยู่กับธรรมชาติค่ะ เขาได้กินไม้ กินเครือ กินต้นไม้ กินหญ้านะคะ แถวหมู่บ้านต่างๆ ออกเที่ยวก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างค่ะแม่ๆ baibua เก่งมากๆ เลย ลูกสาวแม่ๆ เก่งมากนะคะ เจ้าอาวาสวัดก็ใจดีค่ะแม่ๆ เวลาพัก baibua กับคุณยายแล้วก็พี่เหมยก็พักในวัดค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นวัดป่าค่ะ เพราะว่าจะมีป่าไม้อยู่ท้ายวัดนะคะ ที่พอจะผูกเด็กๆ ได้ค่ะ แล้ว baibua ก็ได้อยู่ศาลาพักญาติค่ะ เวลามีฝนตก baibua ก็นอนกับคนเลย เพราะ baibua เป็นช้างเด็ก นอนศาลาพักญาติค่ะ สบายเลย อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันค่ะ ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำลูกไป อาบน้ำสายยาง จะไปกินอึยายทำไมลูก อ้วนอาบน้ำ โอ้โห กินน้ำก่อนค่ะ กินน้ำเยอะๆ ผิวจะได้สวยๆ ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวพ่อกิน
อย่าไปจกลงน้ำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย นี่ นี่ นี่
ขยับออกไปอีกลูก ขยับออกไปอีก แม่จับก๊อกให้
เอา เดี๋ยวมา มา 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 มา
ถามหายาย ยายทำไมไปก่อนหนู ยายเขาไปเตรียมตัว
คนละบ้านลูก
น้องก็อาบน้ำก่อน
มา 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 มา
พออาบน้ำให้จะได้เย็นลูก อาบน้ำเย็น เออ อาบน้ำเย็นสบายค่ะ พ่อจ๋าอาบน้ำให้หนูเย็นสบายค่ะ
หืม มา นี่
อยากกินเครือ ถูต้นไม้ปะลูก สงสัยจะเดินไปถูต้นไม้
มา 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 มา
เถียงพ่ออีก
มาลูกมา มา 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 มา
มานี่ก่อน มานี่ก่อน แล้วอาบน้ำให้เสร็จก่อน
ย่างไปเหยียบไก่ดีกว่า มา
มา มา มา อาบน้ำ อาบน้ำ เดี๋ยวผีหลอก ผีหลอกนะ
มา มา
เด็กน้อยอาบน้ำค่ะ ไม่กินน้ำในถังเด้อลูก กินน้ำ กินน้ำสายยางนะลูกนะ
มา ถอยมานี่ มา มา มา
ไม่เอา ไม่เอา เอ๊ะ เอ๊ะ
มา มา มา
เอ๊ะ เอ๊ะ
มานี่ มานี่
แสดงว่าพ่อไม่ได้เอาแปรงถูดินออกก่อน
มานี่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  มามามานี่มานี่ มา
บัว
เย้เนาะมาเนี่ย
อาบน้ำลูกอาบน้ำแล้ว
ทุ่มมากาทอนทุ่มเลย
เฮ้จะกินอึยาย รักยายค่ะ รักยายหมู
ลงสีร้อย
รักยายรักยาย
ดูไอ้กินยังลง
เออ หนูรักยาย
อ่ะเอ๊ะมาได้
ปล่อยเขาพ่อปล่อยเขาเขาจะได้หัดกินหญ้าเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนยายเขาลูก
มามา มา
ให้เขากินไปเลย พ่อไม่ให้กิน
มา มามามา
ไปแล้วค่ะ เสร็จแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้ baibua ด้วยนะคะ ใครคิดถึง baibua ก็ ทักทายน้องมาได้นะคะ แม่ๆค่ะ ID Line เหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ออกทัวร์มันหมานเด้อลูกสาว